I lost, yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
อ่าสำหรับรอบเช้านี้เรามาจัดกันก่อนช่วงเวลา bonus time ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งนะ อ่ะกับเกมสักเกมสองเกมนะ แต่ว่าผมบอก บอกไว้เลยนะครับว่าช่วงนี้ราคาจักแปะกันสัก พักใหญ่ๆอ่ะนะ คือมันเชี่ยจริงนะ แต่ผมจะมาจัด Ganesha นะครับ เออ Ganesha Fortune นะกับเกมนี้นะ
Wow.
อยู่ข้างๆอาแปะ <laughs> แต่จะดีกว่าเลยนะ เออ เพราะว่า ผมก็เล่นเล่นพอได้นะครับกับเกมนี้นะ บอกไว้เลย
Okay.
อ่ะ จัดทุนมาที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ตีไป ห้าร้อย แล้วกัน ซื้อที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ผมก็จะมาเล่นเบ็ด ห้า บาทนี่แหละนะ
Wow.
มาจ้า ซื้อ ไป ยังไงเพื่อน <laughs> คือถ้ามันได้วายอ่ะมันดีนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยตัวคูณมันมาเนี่ย อุ้ยอุ้ยเสียดายสิบทำไมไม่ลง ยังไงเพื่อน เจมาสวยครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ได้อันนี้แน่นอนเนี่ย เหลืองๆเนี่ยสวยครับสิบมา เป็นคูณมาละ อะไรเพื่อน เอ้ยสิบยังได้อยู่ เอาดิ เฮ้ย สี่ร้อยยี่สิบสาม อุ้ยโคตรเยอะ เฮ้ย เฮ้ยงง แต่งงได้จากอะไรนะครับเมื่อกี้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ
Huh?
ยังไงเพื่อน โอ้โห โอเค ถือว่ากำไรมาแล้วนะ
Wow.
สวยครับดอกไม้ เปลี่ยนเป็นคูณ เจได้อยู่แล้ว อย่างนั้น ครับ เนี่ย เก้าบาท แล้วเมื่อกี้มันได้จากอะไรอ่ะ สี่ร้อย
Huh?
ยังไง ห้าสิบสามบาท มาอีกทีนึง โอ้โห สี่ร้อยเก้าสิบสองบาทนะ
Okay.
โอเค ถือว่า <laughs> เปิดหัวมาดีนะครับ ยังมีกำไรนะ
Wow.
ยังไง อุ้ย เข้าไหม scatter ยังไงเพื่อนสัก อ่ะอ่ะไม่เป็นไร ซื้อ ซื้ออีกทีแล้วกัน โอ้โห มาครับ เอาสักหน่อยนะ
Okay.
สวยครับได้เอ ขอขออะไรง่ายๆอะไรง่ายอย่าสั่นอย่าเอ้ยโอ้ยได้อยู่ อะไรอะทีนี้อืมเสียดายมัน คูณตั้งสามนะครับคือถ้ายิ่ง แถบมันยาวมันก็จะคูณคูณเพิ่มขึ้นนะ คิวคิว โอ้ดูดิ เฮ้ย เอออย่างนั้นเพื่อน โอ้โหชิบหาย คือแบบ ยังไงมาสิบสิบ <laughs> เอ้ย อ่ะร้อยหกบาทนะ ผม มันซื้อไม่ได้แล้วนะ ผมจะหา ฟรีสปินในเบ็ดสิบบาท มาดู เพราะเขาบอกว่า เบ็ดสิบบาทจะหา ฟรีสปิน ง่ายนะครับแต่อันนี้ไม่รู้จะมาจากไหนนะโอ้โหเสียดายสิบมาก ผมก็จำไม่ได้นะครับ มาดูมันจะหาได้ไหมนะ แต่ถ้าเล่นไปเล่นมาแล้วบังเอิญมันจ่ายให้พอซื้อ ฟรีสปิน ได้ใน bet ห้าบาทผมก็ จะกลับไปนี่ไงเฮ้ย สองร้อย สองร้อยสามสิบสามบาทนะครับเฮ้ย เอาดิ มาแบบงงๆ เฮ้ย <laughs> มันเป็นอะไรอะ สวยครับดอกไม้มาเจ ตกลงจะได้ไหม <laughs> ลดไปนะครับเหลือเบ็ดห้าบาทนะ ซื้อเลยนะครับ <laughs> ก็ตังมันถึงอะเนาะ <laughs> ยังไงเพื่อน เอออย่างนั้นมาอะไรขอสวยๆสิบสวยครับสิบมาแล้วมาดิมาดิ ยังไงเพื่อนสวยครับมาเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบโอเค นี่ ถือว่าดีนะครับเปิดหัวมาอย่างนี้แล้วมันได้ก็อุ้ย scatter อะไรวะนะ มาเอลงไหมดอกไม้ได้อยู่ครับ เจขอเจช่องที่สาม เจช่องที่สามมาอืม ยังไงเพื่อน เคโอ้โหเฮ้ยดูมันทำดิ ช่วงนี้มันแข็งแปลกๆนะ สิบได้อยู่ครับสิบมาเอาดิยังไงคิวได้แน่นอน เอ้ย อะไรอ่ะที่เป็นถ้วยอ่ะ ลำเหรอหรือว่ายังไง เหลืองๆคิวมาไหมข้างหน้าผมรอคิวนะอุ้ยแต่ได้เจอ่ะเอ้ยมันไกลอ่ะ เฮ้ยได้วัวว่ะ เอาแล้วเอาแล้วไง มาครับยังไง รอคิวนี่แบบนานมากแต่มันก็ไม่ยอมลงนะสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
Wow.
ก็ขาดทุนนะครับแต่ว่าถือว่ามีทอนนะ ก็ยังให้เรามีโอกาสแบบ ได้ซื้ออีกรอบหนึ่งนะ
Okay.
ยังไงเพื่อน อุ้ยเก้าสิบสี่บาท ไอเกมนี้คือถ้ามันจะแตกมันจะแบบอ้วเขาให้เลยนะ <laughs> มาครับ เอ้ย <laughs> เชี่ยเอออย่างนั้นดิ ยังไง เอ้ยมาแล้วอีลุงอีลุงมา ขอแพงๆสวยครับอุ้ยบึ๊บบึ๊บเลยเพื่อนหกร้อยห้าสิบสี่ มาดิ สวยครับตะเกียง มา มา <laughs> อุ้ยไฟในหัวใจก็แบบกำลังร่ำร้องนะตอนนี้ สวยอุ้ยเจทั้งแถบสองร้อยแปดสิบแปดเอาแล้ว มาลูกเอ้ย มาเอาดิ เอ้ย <laughs> สิบแปดบาทเอ้ยอยากจะกรีด อะไร สามร้อยยี่สิบเจ็ดโอเคนะครับถือว่ามันมันเป็นกำไรแล้วนะ
Okay.
ยังไงเพื่อน โอ้โหสิบมาเหอะช่องที่สาม มาเจเจเจ เอออย่างนั้น มาอะไรต่อทีนี้ล่ะ รำข้าวมาอย่างนั้น ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะไม่รำก็ อะไรอ่ะ คือมันมันดูได้อย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> ในสายตาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาท โอ้ ปรับเบ็ดไปดิมันได้อย่างนี้ <laughs> มา เออ มาคุณลุงขอคุณลุง ไม่ใช่ให้ไปอยู่ช่องที่สามนะ เหนียวเนาะใครบอกใครคิดว่าเหนียวบ้างครับช่วงนี้ผมคิดว่ามันแข็งมาก โอ้โห เอา เอออย่างนั้นดิ เคมาไหม <laughs> เฮ้ย เอามาละ อะไรเพื่อนมาสิบได้อยู่มาแล้ว เอ้ย เจได้อย่างนั้นเพื่อนร้อยสี่สิบสี่ขอเคข้างหน้า ไอ้ยา เอ้ย เออ อย่างนั้นดิ เอมาครับสวย เอาแล้ว แพงๆ ตัวแพงลูก สวยครับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มา สี่ร้อยหกสิบสอง รวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ เจ็ดร้อยหกบาท
Wow.
ก็ <laughs> ก็ไม่ได้กำไรอ่ะ ขาดทุนอ่ะ เหมือนจะแตกโบ๊ะ แต่มันก็นะ ยังไงเพื่อน อืม มันอยู่ข้างๆแปะก็อย่าแบบ อย่าใจร้ายเหมือนแปะได้ปะ ขอหน่อยนะ ถ้าแปะมันไม่รักดีก็ปล่อยมันนะครับ ตอนนี้ มา มาดู <laughs> จงกรมหน่อย วนรอบมันสักสามรอบนะครับ แล้วค่อยกดซื้อนะ มาเพื่อน <laughs> โอ้โห ว่าวแต่รอบแรก <laughs> เชี่ย เออ มาเคได้ ยังไงเพื่อน เจมา อย่างนั้นสวย เอาแล้ว ร้อยแปดบาท
Okay.
โอ้ย อะไร เจ สวยครับ มาแล้ว ดอกไม้แน่นอนอย่างนั้น อุ้ย เอาแล้ว ดอกไม้กับคิว เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ มีอะไรแถมไหม ไม่มีนะ เจ็ดร้อยหกสิบหกบาท
Wow.
มาแล้ว อีกสามที ได้อยู่ โอ้ยสิบอะ ยังไงเพื่อน อืม มันไม่บื้บบ้าบเหมือนที่ผ่านมาเลยนะ เจได้อยู่แล้ว อย่างนั้น ยังไง วัวมาไหมวัว เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด โอเค
Wow.
ถือว่าได้กำไรมา สองร้อยนะครับ อุ้ยแต่เหนียวนะ เหนียวนะ ซื้อยับเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ มาดูอีกสักที เผื่อทรงดี
Okay.
ยังไงเพื่อน ยังไง โอ้โห เฮ้ย มันไม่เป็นตามใจนึกเลยอะนะ ขอสัก สองพัน <laughs> สองพัน ได้เปล่า มาครับ อีกทีหนึ่งนะ เฮ้ย ไม่อย่างนั้นดิ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เชี่ย เออ สวยครับ เอาเอาแล้ว เอาแล้ว มา มาเพื่อน เอ้ย มาเท่าไหร่ สองพันเอ็ดเอ้ย เฮ้ย <laughs> เอาแล้ว สองพันสามร้อยสองบาท เนี่ยเนี่ยที่บอกอยู่ๆมันก็บึ้บบับขึ้นมา
Okay.
เปลี่ยนเป็นอะไรลูก มาคิวตกมาสวยอย่างนั้น อะไรเพื่อน อะไรเค โอ้โห ไม่ได้อะ ชึบ มา เปลี่ยนมาเป็นอะไร เอได้อยู่ครับ อุ้ยสวยสิบได้แน่นอน มามาขอเคตกลงมา ช่องที่สาม เคตกลงมา อู้แต่เป็นผู้หญิงนะ เคได้ละ ตอนนี้ เคได้ละ อืมอะไรล่ะทีนี้ จบนะครับ สองพันห้าร้อยสองบาทนะ
Wow.
โอเคพอดีกว่า <laughs> เหนียวเหลือเกินนะ ครับตอนนี้ได้มาที่ สามพันสี่สิบแปด นะผมพกทุนมาเกือบเกือบห้าร้อยนะครับ ก็ได้ สองพันห้าร้อย เปิดมาแต่หัววันได้ สองพันห้าร้อย ผมว่าโอเคแล้วนะครับ เราได้ทุนได้กำไรมาละ ก็อย่าโลภมากนะ
Okay.
ไม่ว่าจะมากจะน้อยมันก็คือกำไรนะครับ อ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์นะ ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับ อย่าลืมนะครับ การพนันมีได้มีเสียนะ เออ ได้อย่าหลงตอนลงอย่าร้องนะครับ บอกเลยไว้เลยนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้เกิดชอบเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ